ช่วงฤดูนี้นะคะ คนญี่ปุ่นก็ชอบปลูกอันนี้น่าจะเป็นดอกดาวเรืองหรือเปล่านะ ไม่แน่ใจนะคะ ต้นละ128 140 เยน นี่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  อันนี้ต้นมันนะคะ ต้นมัน ต้นมันหวานนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพามาดูร้านต้นไม้ในญี่ปุ่นนะคะ ที่ Home Center นะคะว่าที่นี่มีต้นไม้อะไรขายบ้างนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ
อีไปแน่ วันนี้พามาดูร้านดอกไม้ที่ญี่ปุ่นนะคะ ร้านต้นไม้ดอกไม้นะคะ อาโฮชิ
いいよ。
อิจิกะนะ
うん、いかんぶくる。
高くない。
300เยนอ่ะ400เยนป่ะ
いっぱいできない。
เฮ้ยเน่เน่อันนี้ต้นสตรอเบอรี่ ผักโอกี้ว่า800เยน
うん。
โอ้ยบาซิเหรอก็มาこれ欲しい。大きいね。
これはスイートバジル。
Sweet basil บาซิลป่ะ
わかんない。
แล้วก็ผักชี
ああ。
ตอนนี้ Mama อยากได้ใบกะเพราวันนี้นะคะเป็นโหระพาแล้วก็ ผักชีนะคะ เดี๋ยวจะดูต้นไม้นะคะ เยอะมากๆ ฝั่งตรงข้ามอันนี้จะเป็นดงกี้นะคะ บุจังไข่ไก่ ปลาเขาเรียกเปปเปอร์มินต์ ให้ไปแน่ ฮะ ฮารุฮาชิ
Mama これピザ
เขาเรียกพิซซ่าเลยนะพิซซ่าลูกนี่แล้วหมาอันนี้เขาเรียกไข่ใต้นะคะ
いいよ。
เขาเรียกผักชีป่า
これパセリ。
พาสลีเหรออ่ะพาสลีนะ ผักชีจะได้แน่
はい。
<laughs> คนนี้ไม่ใช่ผักชีนะคะพาสลี
Mama 欲しい。
ช่วงฤดูนี้นะคะ คนญี่ปุ่นก็ชอบปลูกดอกไม้ต้นไม้อ่ะฮิมาวารีด้วย อันนี้น่าจะเป็นดอกดาวเรืองหรือเปล่านะ ไม่แน่ใจนะคะ ต้นละ128 140 เยน パパ、これ安いよ、パパ。100円。うん。
คือใคร
あ、アジサイあるよ。はるちゃん見て。高いくない？ 1400เยน อันนี้เป็นต้นอะไรนะไฮเดรนเยียนะคะไฮเดรนเยีย ญี่ปุ่นเขาจะเรียกว่าอาจิไซนะคะคิเรคิเรคิเรパパ高くないのね。これ4000。うん、バラあるね、バラ。はるちゃんバラよ。
パラ
うん。
このバラね。
バラよ。大きいな、これバラ。
パパじゃ
ピンク。
このぐらい。
パパ
あ、いいよ。
ママママ赤ママ赤
赤のピンクでる。
じゃママ赤ピン
赤ピンクね。
パイある。
いっぱいある。
うん。
うん。これ見よう。これ見よう。このトマトな。เจอแล้วค่ะ
ママぶんき。
เขาเรียกผักชีหรือเปล่าป่าผักชีแน่เจอแล้วนะคะ ผักชีแล้วจะเอาไปปลูกที่บ้าน แล้วก็บาซิลนะคะ บาซิลูอันนี้นะคะลูกอันนี้ต้นมันนะคะ ต้นมัน ต้นมันหวานนะคะนี่ฟักทองคาโบชะมาเมะนะป้าป่าฮะ
枝豆ね。
อืมเอาเมลอนนั่นเลยเนี่ยเมลอนป่ะก็เลยต้น
難しい。
<laughs> มุสุกชิเมลอนสวิกะอันนี้สวิกะนะคะ ต้นแตงโมแต่น่าจะปลูกยากเรียกมาเอกแบบนี้วันนี้มาดูกระถางต้นไม้ต้นมะละกอด้วยนะคะ ต้นมะปะยะป้าป๋า dragon fruit แล้วก็
沖縄。
pineapple มีต้นมะละกอด้วยนะคะ นี่มะละกอโอกินาวาเหรอป้าป๋าดินเป็นปุ๋ยนะคะสำหรับต้นไม้เยอะมากๆ
あ、ママ、
はい。
見たか見たかば。
パパいるよ。
ママ、あとこっち見たかこ。
うんうん。
まだ。
まだ
うん、もう少し。
ตอนนี้นะคะเราก็แวะมาดูของใน Home Center นะคะ ที่นี่เขาก็จะขายพวกอุปกรณ์นะคะ ในบ้านนะคะ มีทุกอย่างเลยค่ะ พวกแบบว่า ซ่อมแซมบ้านนะคะน็อตตะปูอะไรพวกนี้นะคะ ก็จะขายอยู่ใน Home Center ค่ะ เข้ามาก็เจอยาดมด้วยนะคะ
かわいい。
อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์แต่งบ้านนะคะที่ Home Center นะคะ ก็จะมีทุกอย่างเลยค่ะ เราแวะนะคะ เข้ามาดูกันอีกรอบค่ะ เดี๋ยวเสร็จจากในนี้นะคะเราค่อยออกไปซื้อต้นไม้ข้างนอกค่ะ
ชุดน้องหมา
อันนี้ก็มีช็อปน้องหมาด้วยนะคะ เป็นร้านขายเสื้อผ้าน้องหมาค่ะ แล้วก็จะมีที่ร้านตัดผมของน้องหมาด้วยนะคะ แล้วก็มีน้องหมาขายด้วยค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันค่ะ
お、かわいい。友達帰りたい、一緒に、一緒に。かわ
高いでしょ。
いいな、ハルね。ハルホチ、チワワパパ。ยงอันนี้ประมาณ45ใบนะคะ ฮารุจัง ฮารุโฮจิหนอ
背は高いね。
อืมいらないหนอかわいいน้องหมา
かわいい。
かわいいปาชิวาวะ
うん、違う。
Mama, これ見て、これ。
かわいい。
背はちょっと長いけど、
長いな、ちっちゃいね。
少し。
これちっちゃい。
ちっちゃいね、チワワの。
かわいいかある。
なんかこれはミックス。อันนี้ミックパパミックス。พุดเดิ้ลป่ะ
こういうプードルとマルチーズ。
อ้าวかわいい。เอ้ยเอ้ยเอ้ยちゃんちゃんワンワン欲しい欲しいね。
ちっちゃいワンワン欲しい、大きいワンワン欲しい。
大きいワンワンがちっちゃい欲しいの。はい、かわいい。ねえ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 。はるちゃんブブー。はるちゃんブブー。ブブー。 <laughs> プップー。プップーかわいい。プッ
ส่วนตอนนี้นะคะก็เป็นพวกโคมไฟนะคะ แล้วก็หลอดไฟในบ้านนะคะ พัดลมติดเพดานอะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นพวก อ่างล้างหน้านะคะของญี่ปุ่นค่ะก็จะเป็นแนวๆนี้นะคะ
นี่ก็เป็นชั้นวาง ญี่ปุ่นเขาจะชอบสไตล์ไม้ๆนะคะ เป็นไม้ๆแบบเนี้ย อันนี้สวย อันนี้ไม่ชอบ อ๋อ อันนี้ประมาณ 2,000 เยนนะคะ ถูกนะเนี่ย ตุ๊ดตุ๊ด ไปที่ไหน อันนี้เป็นมอสเบอร์เกอร์นะคะฮารุจังโอนาคาสตานะ นั่นนี่กาตาแม่ดูสิ Mama มิเตะสแตมป์เหรอ วันนี้ไม่มีคนเลยนะคะ โล่งมาก
青いよね。
อืม บูจังฮารุจังอย่าไอชิ ฮ่า อาใจแน่ โอชินะ โอชิ ยาตา ซื้อกระถางนะคะปลาผักชีไหมเอ๋นี่คนละคนละคนละเออ อันนี้ซื้อกระถาง2ใบ แล้วก็เดี๋ยวจะซื้อผักชีนะคะ เอาขี้ได้นะผักชี ว่าจะเอาต้นสวยๆ ไม่ใช่ ดูดิป้าจ๋าที่มันบูตันเหรอ เอาเลยนะเอาอันนี้ดีกว่า อันนี้นะคะ ปากเขาเล็กขี้ไหนเนาะ โอเคเอาต้นนี้นะคะ ให้ เดี๋ยวเราไปจะตัดมาเตะโอเค อืมวันนี้อ่ะป้าสุจิสุจิ
วันนี้นะคะก็ได้กระถางต้นไม้นะคะ ดินแล้วก็ผักชีโหระพานะคะกลับบ้านนะคะ ก็วันนี้ก็พาทุกคนมาดูร้านต้นไม้ในญี่ปุ่นนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ หวังว่าคุณจะชอบคลิปนี้กันค่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ
อือหือถูกเขาเนโกะเหรอลูก เนโกะเนาะอืมดูก็
ガンガンってこれ。
これな、オッケーオッケー。
うん、一個こっち。あれ？
うんうんうん。
もっとない。
持ってないね。